ถ้าคนที่คุณรักคบหาอยู่กับคนที่เกิดวันที่ห้าของเดือนใดก็ตาม คุณก็ต้องตระหนักไว้ว่าคุณได้คบกับคนที่มีลักษณะนิสัยสองอย่างอยู่ในคนคนเดียวกัน นิสัยที่แท้จริงของคนที่เกิดวันที่ห้าก็คือการเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีเหตุผลและยอมรับความจริงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ก็จะไม่ปล่อยให้ชีวิตไปตามยถากรรม ถ้าเปรียบกับเป็นหัวหน้าทีมนักกีฬา เขาก็เป็นหัวหน้าทีมที่ไม่เคยเสียใจเลยถ้าทีมของเขาหรือเธอประสบความพ่ายแพ้ แต่ก็จะรีบปรับปรุงทีมเป็นการใหญ่ คราวหน้าจะได้ไม่แพ้อีก คราวนี้แพ้แล้วไม่เป็นไร เขาหรือเธอจะคิดอย่างนั้น คนเกิดวันที่ห้าจะเกลียดการถูกบังคับให้เป็นอย่างโน้นทำอย่างนี้ ถ้าเขารู้ตัวว่าถูกสั่งถูกบังคับ เขาก็มีปฏิกิริยาในการต่อต้านขึ้นมาทันที ถ้าท่านมีคู่รัก คู่ครองหรือลูกๆเกิดในวันที่ห้าแล้วล่ะก็จะต้องรู้ความจริงข้อนี้เอาไว้เป็นเบื้องต้นเลยทีเดียว สมมุติว่าแฟนของคุณเกิดวันที่ห้าแล้วกำลังติดบุหรี่อยู่ ถ้าคุณเข้าไปบอกเขาว่าเขาควรงดสูบบุหรี่ เขาอาจจะเลิกกับคุณไปเลยก็ได้ ทั้งๆที่เขาก็เห็นด้วยกับคำแนะนำของคุณ แต่ต้องบ้าอดบุหรี่อย่างจริงจัง แต่นั่นหมายถึงว่าเขาเลิกคบกับคุณไปแล้ว สิ่งที่คนวันที่ห้าต้องการก็คือ การเปิดโอกาสให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆ ถ้าเขาเป็นเด็ก คุณก็ควรปล่อยให้เขาได้เล่นผาดโผนได้อย่างตามใจชอบ เพียงแค่คอยดูอยู่ห่างๆ ไม่ให้เกิดอันตรายก็เพียงพอแล้ว และถ้าเขาหรือเธอเป็นคู่รักหรือคู่ครองของคุณ เกิดอยากเล่นกีฬาผาดโผน หรือการลงทุนที่อาจจะดูเสี่ยงไปบ้างทางธุรกิจ หรือแม้แต่เขาคิดอยากจะมีภรรยาอีกสักคนหนึ่ง ถ้าหากพอยอมได้ก็ควรจะยอม แต่ถ้ายอมไม่ได้ ท่านก็ต้องคัดค้านโดยวิธีหว่านล้อม ไม่ใช่การชี้นำหรือสั่งเขา เพราะคนที่เกิดวันนี้ต้องการที่จะได้แสดงความสามารถ ถ้าใครคิดไปกีดขวางหรือปิดกั้น ไม่ให้เขาหรือเธอได้ทำในสิ่งที่ต้องการแล้วล่ะก็ แม้จะรักกันสักปานใด ก็อาจจะกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันได้ทันที อย่างไรก็ตาม เขาหรือเธอโดยปกติแล้วเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยที่อ่อนหวาน ขี้เกรงอกเกรงใจ และยังแถมเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจซะด้วย เขาจะแสดงอาการดื้อรั้นก็ต่อเมื่อถูกบังคับเท่านั้น คนที่เกิดในวันที่ห้าเป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศสูง ชอบกิจกรรมทางเพศที่ประณีต เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องเซ็ก แต่เมื่อถึงบทสุดท้าย คุณอย่าได้ไปเผลอแนะนำอะไรให้เขาหรือเธอเป็นอันขาด ปล่อยให้เขาหรือเธอมีความสุขในแบบที่เขาต้องการ เห็นจะดีที่สุด เขาหรือเธอเป็นคนที่คนอื่นมองว่าชอบเผด็จการก็ตรงนี้แหละ